Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ โอ้โห ช่วงนี้นี่ชีวิตหนักหน่วงนะฮะงานยุ่งมาก ไม่รู้ทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครที่แบบช่วงนี้แบบงานหนักงานแบบเยอะอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะฮะ ก็สู้ไปด้วยกันนะ เหลืออีกแค่ประมาณสามเดือนครึ่งเองนะฮะ ก็จะหมดปีแล้วเร็วเนาะ <laughs> อีกอีกสามเดือนตกตกใจเหมือนกันตอนที่แบบ คิดถึงว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันกันยาเนี่ยคือคือวันก่อนผมนั่งประชุมอยู่แล้วก็เขาพูดกันเรื่องวันที่อ่ะแล้วผมก็นึกว่าเดือนนี้ยังสิงหาอยู่อ่ะแบบแบบนึกจริงๆนะ <laughs> แบบว่า อืม ก็นั่นแหละฮะก็เหลืออีกแค่สามเดือนครึ่งเองนะครับเอาวันนี้นะครับบทความวันนี้ก็เป็นบทความสบายๆนะครับชื่อว่า twelve cheat codes that make it impossible to fail in life นะฮะ เอ่อ Godfrey the Great เป็นคนเขียนไว้ใน Medium นะครับอันแรกคือ sleep like a lion นะฮะนอนเหมือนสิงโตจริงต้องบอกว่าคือคือสิงโตนอนเยอะมากสิงโตนอนแบบ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะครับเพราะบอกว่าสิงโตเนี่ยถ้าถ้าไปเปรียบเทียบนะการเปรียบเทียบคือสิงโตมันตัวใหญ่แล้วมันก็ มันก็แข็งแรงใช่ไหมครับแล้วก็การล่าเหยื่อของสิงโตเนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการพักผ่อนของสิงโตเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยนะแต่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่มีแรง ที่จะล่าเหยื่อ นะครับ มนุษย์ก็เหมือนกันล่านี้ผมขอยืนยันว่าจริงสุดๆเลยนะฮะแล้วผมเพิ่งมาเข้าใจเรื่องนี้ตอนอายุสี่สิบกว่าๆว่าการนอนนี่มันเรียกว่า ไม่ควรต่อรองด้วยประการทั้งปวงนะฮะ non negotiable คือไม่ควรต่อรองเพราะว่า เวลาเราต่อรองการนอนสมมติว่าขออีกนิดนึงนะฮะไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะดูทีวีไม่ว่าจะเล่นมือถืออะไรก็ตามที่ขออีกนิดนึงอ่ะนะฮะ ผลหรือว่าราคาที่คุณต้องจ่ายมันมักไม่คุ้ม นะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยการนอนเนี่ยคือตอนเด็กๆอ่ะนะครับตอนเด็กๆเนี่ย เราหลับง่ายนะธรรมชาติออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้น แต่พอโตขึ้นเนี่ยหลับการหลั่งของฮอร์โมนหลายอย่างมันก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รวมไปถึงวิถีชีวิตของพวกเราด้วยทำให้เรานอนน้อยเกินไปหรือว่าไม่มีคุณภาพเพียงพอหลายคนแล้วกันบางคนเขานอนดีก็ถือว่าโชคดีไปแต่ประเด็นก็คือว่าของพวกนี้ครับมันเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าเราต้องเราต้องตั้งใจมากแล้วถ้าเกิดอยากจะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมเห็นด้วยคนเขียนนะว่าเฮ้ยเรื่องนอนเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับคุณคงไม่ได้นอนแบบ ได้เยอะมากอะไรหรอกนะครับแต่ขอให้มันเป็นการนอนที่เพียงพอแล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับปริมาณก็สำคัญเนาะปริมาณเนี่ยเราก็รู้ว่าสำคัญนะครับแต่คุณภาพก็สำคัญเช่นกันนะครับอันที่สองเขาบอกว่า have a minimum viable day เดี๋ยวนี้คนชอบเขียนเรื่องนี้นะครับคืออย่าปล่อยให้วันไหนผ่านไปฟรีๆถ้าเกิดว่าเป็นผมผมจะบอกว่า no zero day ก็คือเหมือนกับว่าทุกวันน่ะต่อให้มันจะเป็นวันที่แบบแย่ที่สุด วันที่เราเหนื่อยที่สุดวันที่อะไรก็ตามเนี่ยอย่าปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไร เพื่ออะไรบางอย่าง เช่นอาจจะเป็นเพื่อคนที่คุณรักนะครับเพื่อเป้าหมายของเราหรืออะไรก็ได้ เนื่องจากว่านี่มันเป็น community ของนักเขียนใช่ไหมเวลาเขายกตัวอย่างเขาชอบยกตัวอย่างนักเขียนนะอยากนักเขียนเนี่ยก็ถ้าคุณเป็นนักเขียนมืออาชีพอ่ะคุณก็ต้องเขียนทุกวันอ่ะไม่ว่าวันนั้นคุณจะอยากเขียนหรือไม่อยากเขียนก็ตามอ่ะอีกอันนึงคือ dopamine detox บอกว่า อันนี้ต้องตั้งใจเลยเพราะโลกยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมันมี มันมีของที่คอย สร้างโดพามีนที่ไม่ดีให้กับเราเยอะโดพามีนที่ดีเช่นแบบโดพามีนจากการทำงานสำเร็จอย่างเงี้ยดี แต่โดพามีนจากการไถโทรศัพท์ไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยไม่ดีนะครับและมันยากยิ่งเพราะมันยากนี่แหละเราจึงยิ่งต้องทำ ถ้ามันง่ายมันก็ทุกคนก็ทำได้หมดนะฮะถ้ามันยากเราเราก็เลยต้องทำนะครับ ข้อที่สี่คือ create more than you consume นะฮะอ๋ออันนี้ผมก็ชอบเช่นกันว่า คือโลกนี้นะครับมันเป็นโลกที่คนที่สร้างอะไรเยอะกว่าที่เขาบริโภคอ่ะ นี่ครับไม่ว่าจะเป็น คุณค่าไม่ว่าจะเป็น ชิ้นงาน ไม่ว่าจะเป็น คำขอบคุณก็ได้นะเออบางทีเวลาเราพูดก็สร้างชอบคิดถึงโปรเจกต์แต่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คนบางคนอาจจะมีชีวิตที่โอ้โหคนขอบคุณเขาเยอะสะสมคำขอบคุณมากกว่าที่เขา บริโภคนะชีวิตก็จะ ประสบความสำเร็จข้อที่ห้าครับตามความอยากรู้อยากเห็นไม่ใช่แค่เงิน นะฮะเอออันนี้ผม ผมชอบนะเพราะว่าหลายครั้งเนี่ย อาชีพมากเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก การเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นจากการตามความอยากรู้อยากเห็นก่อนยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ย ผมเนี่ยอินเรื่อง longevity มากใช่ไหมจากที่แบบไม่มีความรู้อะไรเลยนะฮะก็พยายามหาผมก็ไม่ได้รู้ผมก็รู้น้อยมากพูดจริงผมรู้น้อยมากแต่ว่าผมพยายามหาเช่นแบบ เอ่อวันก่อนเนี่ยก็มีเพื่อนคนนึงส่งมาบอกว่าเออเนี่ยมีอาจารย์เขาอะนะฮะ สอนหนังสืออยู่แล้วแบบเออเขาเขาเก่งเรื่องนี้อยากคุยไหมผมขอขอไปคุยเลยเพราะว่าตื่นเต้นมากคืออยากอยากไปผมรู้สึกว่ามันคือความอยากรู้อยากเห็น แล้ววันหนึ่งมันก็น่าจะเป็นอาชีพได้นะผมเชื่ออย่างนั้น ข้อที่หกครับ curate your input โอ้โหสำคัญจริงนะฮะ input เนี่ยทุกวันเรามี input อยู่ สามสี่ อย่าง อันที่หนึ่ง อาหาร นะฮะอาหารนี่ต้องคัดดีๆนะอันนี้เข้าร่างกายเราตรงๆนะครับคอนเทนต์นะฮะโอ้โหคุณจะเลือก คอนเทนต์ยังไงนะฮะจะเอาคอนเทนต์แบบดราม่าจะคอนเทนต์ฟังเราได้แรงบันดาลใจจะคอนเทนต์ฟังเราได้ความรู้อันนี้ เหมือนกันคอนเทนต์กับอาหารก็เหมือนกันที่เราเสพนะฮะอีกการหนึ่งคือผู้คนนะฮะเราอยู่กับคนช่างนินทาเราก็จะเป็นแบบหนึ่งอยู่กับคนเติมปัญญาให้เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับข้อที่เจ็ด อ่าอันนี้ไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่นะครับ rule of hundred นะฮะ rule of hundred นะฮะ หนึ่งร้อยครั้งก่อนตัดสินใจเลิกนะครับ ถ้าคุณอยากจะเขียนบทความ แล้วคุณรู้สึกไม่ค่อยมีคนดู นะฮะขอหนึ่งร้อยบทความแล้วค่อยเลิก ถ้าคุณอยากทำวิดีโอคลิปใน YouTube รู้สึกไม่ค่อยมีคนดูขอหนึ่งร้อยวิดีโอเหตุผลที่เขาบอกแบบนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเวลา แล้วเรามีความสามารถที่จะทำด้วยแต่หลายครั้งเนี่ยเราผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่เราอยากได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าเราลองไปขนาดไหน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำไปแค่สามสิบวิดีโอแล้วคุณรู้สึกว่ายังไม่ดีนะฮะลองอีกสักเจ็ดสิบ เผื่อจะได้นะครับ เพราะว่าการตัดสินเนี่ยมันจะยัง มันจะยังไม่มาถึงเร็วหรอกนะฮะส่วนตัวประสบการณ์นี้ผมมีเองตรงๆแล้วก็เล่าหลายรอบแล้วเนอะตั้งแต่ทำพอดแคสต์ทำช่อง YouTube ทำอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดนะฮะ ข้อที่แปดนะครับ close open loop นะฮะอะไรก็ตามที่ คุณแบบเริ่มไว้อะนะฮะ แล้วมันยังไม่จบอะแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำได้เลยเนี่ยให้ทำเลยเช่น โทรศัพท์ที่แบบจะโทรไม่โทรดีหรือว่าจะตอบไลน์คนเนี้ยเขียนเรื่องงานเนี่ยนะครับงานที่มันทำเปิดอีเมลไว้แล้ว draft อยู่นะเอาให้มันจบ นะครับอย่าให้มันมันรบกวนคุณเพราะเรื่องพวกนี้มันจะรบกวนจิตใจคุณคุณต้องตัดเอาให้มันจบ นะครับข้อที่เก้าคือ ถามคำถามที่ดีกว่า นะครับเวลาเราเจอเรื่องไม่ดีกับชีวิตนะฮะ นะครับคนจำนวนมากจะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน นะถ้าเราถ้าทุกท่านจำตอนที่ผมพูดถึงเรื่อง mindset ของกวางกับสิงโตได้นะฮะทำไมต้องเป็นฉันนี่คือ mindset ของกวางเป็น victim's mentality ลองเปลี่ยนใหม่ลองตั้งคำถามใหม่ว่าเรื่องนี้สอนอะไรกับฉัน อันนี้คือ mindset ของ survivor มันจะเปลี่ยนวิธีคิดหมดเลยนะครับข้อที่สิบเชื่อหรือไม่นะครับเดินนะฮะ เดินเยอะๆนะครับคุณกอดฟรีเนี่ยบอกว่าต้อง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย โอเค เอาล่ะ เอาว่าเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้แล้วกันนะครับก็ไอ้ติดทุกวันนี้นะโอ้โหผมขออวดหน่อยได้ไหมว่า ทุกวันนี้เนี่ยผมเดินเกินหมื่นทุกวันเลยนะประมาณหมื่นสองนะเออนะฮะ คือพอเราอยากจะเดินให้มันถึงเนี่ยวิธีการก็คือว่า เราจะเริ่มหาเรื่องเดินครับวันก่อนเนี่ยพี่วูดดี้เขาจัดไอซ์บาร์นะฮะแล้วก็มันอยู่ซอยสุขุมวิทอะไรไม่รู้อะนะฮะแล้วผมต้อง ผมต้องมาต่อธุระต่อที่ ทองหล่อ นะฮะ ก็ ตรงนั้นมันอยู่ประมาณตรงข้ามเอ็มสเฟียร์นะฮะ ก็ตอนแรกก็จะแบบ จะขึ้นรถไฟฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดไปคิดมาเฮ้ยมันก็เดินได้นี่หว่าคือตอนนั้นมันสิบเอ็ดโมงแต่วันนั้นมันฝนเพิ่งตกมันก็เลยแบบ ไม่ได้ไม่ได้ร้อนมากนะครับแล้วก็มันก็มีร่มใช่ไหมเพราะเราเดินอยู่ริมฟุตบาทอย่างเงี้ย ก็เดินเออก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ก็เลยรู้สึกว่าเออพอเราค่อยๆใส่การเดินเล็กๆน้อยๆพวกนี้เข้าไปในชีวิตแทนที่เราเคย แบบเหมือนกับตั้งค่า default ไว้เลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าตรงนี้ต้องต้องต้องขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องเรียกวินอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะฮะผมรู้สึกว่าอันนี้ช่วยเหมือนกันหรือว่า อย่างวันอย่างเวลาอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยมันจะมีร้านร้านหนึ่งผมชอบกาแฟเขาก็แต่กาแฟเขาแพงก็ไม่ได้ซื้อทุกบ่อยหรอกแต่ว่าวันไหนอยากกินอ่ะคือสมัยก่อนอ่ะขี้เกียจไง ก็แบบ ไม่ฝากคนซื้อก็ ก็กด Grab คือจริงมันใกล้มากนะฮะคือพูดเรื่องเขินเลยทุกวันนี้ไม่ละทุกวันนี้อยากกินก็เดินไปซื้อนะฮะ หรือว่าที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วผมว่าดีมากก็คือว่าเวลานึกถึงใครในออฟฟิศอะนะฮะสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีเรื่องคุยกับเขาอะเราแชทไปถามก่อนว่าเฮ้ยอยู่ออฟฟิศเปล่าอ่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยเดินไปหาเลย นะฮะแทนที่จะต้องยกหูโทรศัพท์คุยกันหรือว่าแชทคุยกันเดินไปหาเลยได้สองเรื่องเลยก็คือได้ออกกำลังกายด้วยได้เดินขยับตัวด้วยแล้วก็ได้เจอหน้ากันมันพูดรู้เรื่องกว่าอยู่แล้วนะครับ ข้อสุดท้ายครับ become a doer นะฮะ action ชนะเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลงมือทำนะฮะคือบางเรื่องอ่ะมันคิดจนถึงจุดหนึ่งอะนะคือผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้คิดเลยมันควรจะต้องคิดนะครับ แต่ว่าคิดถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันต้องหยุดละคือมันได้ข้อมูลมาประมาณเนี้ยมันก็ได้ประมาณเนี้ยคุณจะ ลากมันต่อไปก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นลงมือทำดีกว่านะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที